สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มคนดูไลฟ์สดนะคะของ Facebook นะคะผ่านเว็บไซต์ kmm-th นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google เลยค่ะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ kmm ค่ะ -th ค่ะแบบนี้เลยค่ะเว็บไซต์นะคะจะขึ้นอันดับแรกเลยค่ะให้เราคลิกไปตรงที่ kmm-th.com ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะเราจะเจอกับหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะมาสมัครสมาชิกที่ด้านบนก่อนเลยนะคะ และกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะจะมีชื่อผู้ใช้งานค่ะอีเมลนะคะรหัสผ่านค่ะยืนยันรหัสผ่านนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะและกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ นี่เลยค่ะตรงนี้นะคะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะแล้วก็เราก็มาดูตรงที่หมวดหมู่ค่ะหมวดหมู่นะคะของเราจะเลือกเป็น เพิ่มคนดู stream สดนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะของเราจะเลือกเป็นบริการ6202นะคะเข้าชมไลฟ์ Facebook 15 นาทีนะคะ50 บาท แล้วก็ตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะอ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์นะคะให้เราเข้ามาที่หน้าไลฟ์สดนะคะที่เราจะต้องการปั๊มนะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็คัดลอกข้างบนนะคะตรงนี้จะมีคนดูอยู่ที่3คนนะคะแล้วก็นำมาวางที่ช่องลิงก์ค่ะปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่100คนดูนะคะค่าบริการเพียง5บาทนะคะแล้วกดทำการสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นมาระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทางแถบซ้ายมือเลยค่ะจะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะไว้ใช้เวลาที่จำนวน คนดูไลฟ์ไม่ขึ้นนะคะหรือเกิดปัญหานะคะให้นำรหัสตัวนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะแล้วก็มีเป็นบริการค่ะลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะคือกำลังประมวลผลนะคะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการเติมเงินเลยค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด6ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะมีเป็นโอนเงินนะคะแนบสลิปทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นอั่งเปา Wallet นะคะแล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะ Perfect Money นะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะต่อไปค่ะเราจะพาไปดูนะคะเป็นบริการนะคะ บริการนะคะอันนี้ เลือกได้เลยนะคะว่าสนใจตัวไหนนะคะเราก็เลือกไปดูได้เลยนี่เลยนะคะจะมีคำอธิบายมีขั้นต่ำสูงสุดนะคะมีเรทราคามีบอกหมดเลยนะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะแนะนำเพื่อนนะคะ จะเป็นช่องทางการหารายได้นะคะจะให้เราทำการคัดลอกลิงก์ของเรานะคะแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนนะคะหากมีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราค่าแนะนำนะคะอยู่ที่ 5% นะคะนี่เลยค่ะจะมีการสมัครนะคะรายได้รวมนะคะดูที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะเราจะพาไปต่อที่ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยเหลือนะคะให้เราเลือกเรื่องได้นะคะว่าเราเจอปัญหาอะไรนะคะเราก็ทำอย่างนี้ได้เลยแล้วก็รหัสคำสั่งซื้อนะคะจะอยู่ที่ประวัติการสั่งซื้อเลยค่ะนำมาใส่ตรงนี้แล้วก็คำขอร้องของคุณนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นพิมพ์รายละเอียดนะคะ ที่เราเจอปัญหานะคะ ว่าเจออะไรนะคะ แล้วก็แนบรูปได้นะคะ ที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ การติดต่อแอดมินนะคะ ให้เราเลือกทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ จะอยู่ที่หน้าประวัติการ จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ให้ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ จะเป็นติดต่อผ่านช่องทางตัวช่วยเหลือนะคะ ให้คลิกด้านบนค่ะ แล้วก็จะเป็นติดต่อผ่านไลน์นะคะ แล้วก็คลิกอันนี้ได้เลยค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ คนดูก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เป็น 82 แล้วนะคะ แล้วก็จะขึ้นเรื่อยๆจนครบนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ